ดี FC ทุกท่านก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ
Morning morning ขอบคุณ
วันนี้ต้องรอบนี้
ได้ รับ
ถึงแม้คอมเมนต์จะไม่ดีเข้ามาก็ไม่เป็นไร
อภินันทนาการจาก
เราถือว่าเราได้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้จาก
พาปู่ปาริจิต ไปออกให้หลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้จักปู่ปาริจิตได้รู้จัก
มาดู น้องสุเทพนะคะ
อย่างน้อยๆก็คือชื่อปู่ปาริจิตอะได้ขึ้นหน้าจอแล้วแหละ
มาดูว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมเก่งจัง
ได้ขึ้นในรายการแล้ว
ได้ข้อคิดให้เพื่อนๆทุกท่านเราดูแล้วเราได้
คนดังนั่งเคลียร์ อาจารย์มากๆ แล้วก็
ข้อคิดในการทำงานหรือว่า
ที่ขาดไม่ได้เลยป้าเชื่อว่า FC ลุงพลป้าแตนนะ
การดำรง
เข้าไปดูไลฟ์อะ
ชีวิต
หน้าเสียงขึ้น
ปัญหาแต่ละอย่างนะคะสำหรับคุณ
ใช่ไหม คือไหลตลอดไหลตลอดเลย ไม่ตกเลยอ่ะ
ป้านะคะขออนุญาต
ไม่ตกเลยยังไม่เริ่ม 3 วันใช่ไหม
ได้คำพูดดูแล้วสองรอบ
ตอนแรกๆป้าไม่ได้เข้ามาดู
ส่งแต่กำลังใจให้ทุกวันทุกวัน
ขอบคุณทุกคนที่ คอยตามให้กำลังใจ เมื่อวานนี้ทำคลิปลงไปหลายคนก็บอกว่า
คิดว่าองค์ปู่
ไปให้กำลังใจพิธีกรด้วยให้
ท่านก็
ก็คือให้ทางรายการเขาด้วยให้เรา
อุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยถ้า
คือทุกคนไม่ได้อคติ
องค์ปู่ช่วยให้คุณป้าคุณลุงมี
ที่ป้าไปออกรายการวันเมื่อวานนี้ก็คือเราตัดอคติออกไปหมด
พลัง ในการ
เราเดินไปข้างหน้า
นะคะ คนเราคิดดีทำดีพลังมันก็จะ
อะไรที่ก็ตามที่ใครทำอะไรกับเราไว้หรืออะไรพวกเนี้ย
ออกมานะคะ
ถ้าเรามองข้ามมันไปได้
เพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดพลังในร่างกายของเรามันจะส่ง
มันจะทำเราพูดอะไรจะพูดแบบสบายใจแล้วก็รู้สึกดีมากๆอคติแล้วผ่านไปเลย
ออกมาทาง สีหน้าแววตาและเสียงนะคะ
มาก พลังมหาศาลของเรา
เข้มแข็งมาก
ว่าทนายความนะคะที่ช่วยทำคดีในช่วงนั้น
เข้มแข็งมากสุดยอด
ออกมาเรียกเงินค่าทำคดีตั้ง 3 ล้านค่ะอุ๊ยตายเรื่องราวใหญ่โตเลอะเทอะกันไปหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขนาด พิธีกรถามดุดันแกก็จะเป็นดุดันอย่างนั้นแหละ ดุดันยังไงก็
ว่าทนายความนะคะที่ช่วยทำคดีในช่วงนั้นออกมาเรียกเงินค่าทำคดีตั้ง3
เอาใจ
ล้านค่ะอุ๊ยตายเรื่องราวใหญ่โตเลอะเทอะกันไปหมดหรือเปล่าก็ไม่
FC ไปเต็มๆเลยนะลุงป้าสู้สู้ผู้หญิงแกร่ง
ไม่ได้เลยอ่ะ รู้สึกว่า